นี่ขอแล้วค่ะ เสียแรงที่น้องได้รอ ก็สิ้นหวังพอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมห่อนอนข้างบ้านเชย พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเดียว เมื่อแยกกันเนียนแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือพาบข้างหัวใจคอยดังโศกเศร้าโศกา ลูกต่ำลอยวาสนา ลูกต่ำลอยวาสนา มันเจ็บอุราดอกไปดังเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นโตได้แหวน แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วมันยังบ่แต่ง คอยเศร้าแล้วก็ยังบ่มา คนหล่อคนรวย สั่ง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 เด็กผู้ชาย ทุกนายก็ชูชีพ มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้องเก่งหลาย ต้องโลดอาย คันว่าสงสารต้องให้มันพอพอ จักสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสามาขอมัน แห้งตั้งท่ามันให้เห็นแล้วค่ะ ขอแล้วเชื่อผู้ถูกเงิน คันได้เอาเหลือจังเรียนรอ ได้สู้ขอกันนั้น ไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่ง คอยเศร้าแลงเป็นยังบ่มา คนหล่อคนรวย สั่ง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 เด็กผู้ชายพูดจาก็ถูกที มาพอแล้วเป็นแนวใหม่ มาพอแล้วเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้องเก่งหลาย ต้องโลดอาย คันว่าสงสารต้องให้มันพอพอ จังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสาขอมา เมื่อแม่ ทั้งทางในดินและฟ้าขอแล้วอีเจยผู้ทุกข์ยากมันได้บ่เหลือจนเสียเรียบร้อย ได้สู่ขอก็ยังห่างเออ ส่งต่อมาให้พี่ค่ะ ป๋าเมียมาเลยก็แล้วกันค่ะ มีพี่ๆด้านล่างนะคะขอมา จัดให้เลยนะคะ ลืมหูดซิปกันแล้วกันค่ะอุยตกใจ นักดนตรี เปลี่ยนท่าได้ไหม ตกใจอีหลีนะนี่ ว่ากันอย่างเนี่ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารา แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบหุ่นมาโชว์คือข้าแค่โนอายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นหายแห่โน โอ้โอ้โอ้ ละนา เกงลีวายซื้อมาแต่ใส่ละนออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายลงเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่าหัวหล่อคงสิเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่าหัวหล่อพอคุณลูก
อันนี้ไปประกวดไหม
เอาลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ นั่นน่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้โอ้โอ้ละลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้โอ้ นั่นน่ะ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ เฮ้อเฮ้อ ขอบคุณนะคะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าวแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกคือปะหูดมาโชว์คือขาแค่นอ
อันนี้นักร้องประกวดไมค์ทองคำนะครับ
ตั้งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแค่นอ โอ้ ละนา เฮ้เฮ้เฮ้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างเมื่อพร้อมคงเสียเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่าพูดหล่อคงเสียเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่าพูดหล่อออกเพราะคุณลูกหล่อ อ้าวลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ ละนะ อ้าวลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
อันนี้นักร้องไปประกวดไมค์ทองคำนะครับ
ต่อด้วยผลงานเพลงป๋าเมียมาเลยก็แล้วกันนะคะ จัดไปค่ะอาจารย์ ป๋าคุณพี่เสือดำคือคักแน่นอนถ้าเต้นได้จะใส่มานอน เอาน้องสาวโชว์สเต็ปอีกครั้งก็แล้วกันนะคะ โสดไหมล่ะผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่าเอานินทา รอสำใดน้องก็บ่เอาดอกว่าต้องมาหยอกอายมีพันยาไปสู่ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไป นะเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี น บ่เอาเด้อ เออ ป่าเมียมาเลยอายใจบ้าเอาใจบ้าลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพิมพ์มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเอาไปป่าเมียมายังไงจ้า ซาดา บางอย่างมาเลยอายใจมาใจมาลับลับนอนอนองระวังมันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปากอย่าพิมพ์มันเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเอาไปมาเมียมา พี่จ้าอย่าหาทำจังสี พี่จ้าอย่าหาทำจังสี หากอีหลีบ่มีคนเบาว่าแต่ป่าเมียมาก็ยินดีของอายใจแข็งแม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำของเอาไว้
เต้นแบบนี้ครับ
ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่ป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมา โลดเด้อ อายเออ
ไปดูใกล้ๆกันนะครับไปดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้นักร้องไมค์ทองคำนะครับ
ทักอายพายเด้งดึงกันแล้วกันค่ะ ร้องคู่กับน้องสาวนะคะ เอาน้องบิวตี้ เต้นเร็ว ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทั้งใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางสิ่งซาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่าอยากเสน้ำตาคงตลอดบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้างเป็นเธอ อ้าวอ้าว ไปแล้วนั่งอยู่ข้างสไลเด นั่งอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอ่ะเด้งดึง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 กระเด้งดึงเด้งดึงกระเด้งดึง ตกตาลึงไอ้มีคู่แล้ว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 จะเลยแต่เอาให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานั้นเจอบ่เห็นอายบ่ เห็น อาย ตามหาไม้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องหาเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบัดที่สิก็ยังตามหาเที่ยวไปวนชิงช้าก็ยังเลี้ยงตาบ่พอ ยังใจแย่แดงเงินก็ยังแสงเจ็บตลอด ตาพออายมารอให้น้ออยู่ข้างเอง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอะเด้งดึง ตกตะลึงไอ้ไม่คู่แล้ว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 แต่แต่พี่ก็เศร้าแต่ใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งตกตะลึงน้องมาอยู่สัญญานั้นเด้อบ่เห็นอายบ่เห็น อายเออ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะครับ เปลี่ยนนักร้องนะครับ
แถมอีกสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
กำลังเคลียร์นักร้องกันอยู่นะครับ
แอลลั่นปัดกันแล้วกันค่ะ แอลลั่นปัดกับนักรบนิรนาม
ที่ขึ้นไป
สองเพลง อ้าวแดนเซอร์โชว์สเต็ป ว่า ได้ยินละเสียงดังเอาตุ้มตุ้มแอวก็คืออยากบรรเลงอาการละเป็นจังเอาอยากเด้งเส้นแอวเพลง แล้วเรา บอกเขาใจคือกันเอาชากว่าแอวคอยเป็นยัง หรือว่าเป็นนักเอาเส้นจังนะเอาย้อนคอยตำแต่กี่ก่อนยังเงิน เอาแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เอาเสียงดัง เอาดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เอาเสียงดัง เอาดังปัดปัดปัด ว่าก็อยากสิไปหาหมอ นี่บอนอยาแก้เส้นเจ้า เพื่ออาการนั้นจากผู้เรา ของฉัน เอาตามเสียง เพลง
อันนี้น้องปีใหม่นะครับ
น้องแดนเซอร์โดดลงเลยนะคะแต่อย่าให้เวทีล้มก็พอ
นักร้องไมค์ทองคำนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ จากใจผู้สาวเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ โซโล่ มา ได้ยินเอาเสียงดังตึงตึง เอาก็คืออยากเล อาการต้องจังอยากเด้งเป็นแอวเพลง เฮ้ยแล้วเรา ก็เข้าใจคือกันอาชากว่าแอวคอยเป็นยัง ว่าเป็นน้ำสูงจังอายอมควายเต่าแต่ปีก่อนยังไงเอวลั่นปัดลั่นปัดปัดปัดเอวลั่นปัดปัดปัดเสียงเอวมันลั่น เอาเสียงดัง เฮ้ยดังปัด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 เอวลั่นปัดเอาลั่นปัดเอาลั่นปัด เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงเอวมันลั่นถ้าเปว่าเสียงดัง เอาดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยยาแก้ซึมเศร้า เพื่ออาการจากหิวเหล้า เพราะมันเศร้า เอาเดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงจังละโดนใจ เอาต้องเดาใส่แดนเซอร์จนเอวลั่นปัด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  ปัด แดนเซอร์เราสุดจริงๆนักร้องขอถอย บทเพลงต่อไปนะคะนักรบนิรนามจ้า ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ขึ้นคงไทยเข้าไปทุกเขตทาง ขึ้นคงไทยเขาเข้าไปทุกเขต